เนี่ยครับเรื่องศัลยกรรม
ค่ะเรื่องความสวยใช่ไหมแต่เราไปคุยธุรกิจด้วย
หน้าเรา
ก็คือไปคุย ก็คุยกับปุ๊กกี้ว่าเนี่ยไปครั้งเนี้ยก็คือไปทำสวยด้วยแล้วเราเหมือนไปเป็นหนูทดลองด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วทาง BB Clinic อ่ะก็คือเหมือน co กับทางเกาหลีอยู่แล้วอะค่ะอันนี้ก็เหมือนเป็นการไปเปิด เชิงธุรกิจกับ DA ด้วยก็คือเหมือนแบบมันมีลูกค้าของ BB Clinic หลายคนที่อยากที่จะไปเกาหลีแต่ว่าเหมือนแบบไม่กล้าไป กลัวเรื่องการสื่อสารการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคุยกันว่าโอเคเดี๋ยวทาง BB อ่ะจะมีลูกค้าที่อยู่ในมือที่อยากไปเราก็จะส่งไปโดยที่ราคาไม่มีการเบิกไม่มีการบวกเพิ่มก็คือเป็นราคาที่ DA ตั้งแล้วทาง BB ก็จะมีคนจัดการส่ง
โทรกัน
ใช่ค่ะส่งลูกค้าไปเป็นตัวกลางค่ะก็คือราคาไม่ได้บวกด้วยก็คือใครอยากรู้ราคาเท่าไหร่สามารถไปดูได้เลยที่โรงพยาบาล DA
แถมปลอดภัยด้วยเพราะเราลองมาแล้ว
เราลองมาแล้ว
ลองมาแล้วค่ะแล้วอยากบอกว่า หมอเกาหลีมือเบามากคือเราตื่นขึ้นมาเรายังรู้สึกแบบ
ทำหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ทำ
ใช่เพราะมันไม่เขียวเลยอะ
จริงๆหรือเปล่า
มันไม่เขียวเลยจริงๆนะมันมีแค่จัดเรียงไขมันใต้ตาที่มันแบบ ประมาณวันที่3มันจะเหลืองๆนิดนึงแค่นี้เองอะเหลืองๆไปไหมเฮ้ยแล้วอยากจะบอกว่าคนที่ไปทุบหน้า
พี่แปรไปทำ
คือดูดีมาก
ยาก
ค่ะ
มองตรงกลาง
มองกลาง
มอง
ตอนนี้พี่ย่าเมาแล้วค่ะ
คือเมาไงเมามอย
เออ
คือจริงมันมีคนที่แบบทุบหน้าแล้วเราเห็นแล้วแบบ
เปลี่ยนไปเลย
ไม่ดูดีจังเปลี่ยนแล้วดูดีมากอะไรอย่างเงี้ย
คนใกล้ตัวว่าไงบ้างคะ
feedback
พี่เป๊กอะเหรอคะ
เอง
หมอ
พี่เป๊ก
ลูกเองอะไร
มือ
บอกว่าพี่เป๊กบอกเฮ้ยอยากไปทำบ้างอะ
อย่างเงี้ย
เออ
พี่เป๊กชมไหมครับว่าเหมือนได้ภรรยาใหม่
มีโครงการพาพี่เป็กไปไหมครับ
ก็ตอนแรกก็คุยว่าอาจจะไปประมาณเนี่ยแหละช่วงนี้แต่ว่างานเขาเยอะไงคะ
คือจองลงคิวไว้แล้ว
แต่เราก็บอกว่าเอ้ยพี่ไม่ไปหรอกแก่ๆเงี้ยดีแล้ว
โอ้
<laughs> เดี๋ยวมีสาวเพิ่มแล้วปวดหัว
แล้วเขาชมพี่ย่าไหมครับเพราะเหมือนแบบเหมือนได้ภรรยาใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาก็บอกว่าเออดีเนาะหน้าไม่เปลี่ยน ก็คือดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วทางเกาหลีอ่ะ
อืม
ถ้าเราไม่บอกว่าเราต้องการเปลี่ยนหน้าเขาก็จะไม่เปลี่ยนก็คือให้มันดูอ่อนเยาว์ขึ้นดูสดใสขึ้นแค่นั้นแต่ถ้าคนอยากเปลี่ยนหน้าก็คือก็ไปทุบก็เห็นก็โอ้โหดูดีกันมากเลยอ่ะ
ไปเลย
แต่หมอมือไม่รู้ก็ทำยังไงมันไม่เขียวเลยจริงๆอะค่ะ
แล้วตอนทำนี่รู้สึกเจ็บอะไรอย่างเงี้ยไหมคะกลัวไหม
ไม่เจ็บนะก็มีตื่นเต้นบ้างค่ะแต่ว่าพอมันผ่านไปแล้วมันไม่เจ็บอะแปลกมากเลยค่ะ
อ่ะ ถามถึงเรื่อง พี่หนิงบ้าง
เพื่อนคุณเพื่อน
ค่ะ คุณหนิงเหรอคะ
พี่หนิงค่ะ
<laughs> ค่ะ
ได้ถามพี่ย่าเองได้ถามไถ่ปุ๊กกี้หนิงไหมครับว่าหลังจากที่ไปขึ้นศาลมาแล้ว
วันนั้นเป็นไงบ้าง
ก็คุยกับหนิงเรื่อยๆนะคะแต่ว่า เราก็เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศมีช่วงนั้นแหละที่เราอาจจะไม่ได้คุยกันแล้วก็ได้คุยเมื่อวานนิดหนึ่งค่ะ ก็จริงๆยังไม่ได้ถามเรื่องส่วนตัว แต่ว่าตอนเขาขึ้นศาลขึ้นอะไรเราก็ได้คุยเหมือนกันนะคะ
กำลังใจเราให้เขาไปก่อนนะตอนก่อนที่
เราให้เขาตั้งแต่ต้นแล้วอะค่ะตั้งแต่ที่มันเกิดเรื่องที่แบบเราได้คุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เชื่อว่าตอนนี้หนิงก็เข้มแข็งขึ้นเยอะอือฮึ
เหมือนมีฝ่ายก็ เขาเรียกว่าอะไรอยากจะ
พยายาม
พยายาม
ไกล่เกลี่ย
ที่จะไกล่
ไกล่
ติดต่อ
เกลี่ย
เกลี่ย
ไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 ค่ะ
ตรงนี้มันยังไง อธิบายนิดนึงครับคนเข้าใจผิด
ก็ คือเราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ ของเขามันจบไปหรือยังอะนะคะเราไม่รู้แต่ว่าเหมือนแบบ เหมือนจริงๆก็อย่างที่บอกก็คือเขาอยากมาขอโทษหนิงอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็แค่เป็นสื่อกลางส่งสารให้
อืม
หมายความเขาติดต่อผ่านพี่ย่า
ใช่ใช่ค่ะเพราะรู้จักกันอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อย่างส่วนตัวพี่ย่าเองมองเห็นถึงความจริงใจของเขาไหมฮะที่เขาอยากจะขอโทษพี่หนิงเอง
เราไม่รู้เลยอะค่ะเราไม่รู้แต่ว่า เราก็รู้สึกว่าโอเคในเมื่อเขาอยากขอโทษมันก็เป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดว่า คนที่อยากขอโทษแล้วรู้สึกงั้นจริงๆอะ เราก็แค่โอเคเดี๋ยวบอกให้นะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
เราลำบากใจไหมว่าเราอยู่ตรงกลาง
คนกลาง
ไม่ลำบากใจนะคะเพราะว่าเราไม่ได้บอกหนิงหนิงเจอเขาเถอะหนิง ให้อภัยเขาเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่เราแค่ เอาสารเนี้ยมาส่ง แล้วหนิงจะตัดสินใจไงก็เป็นเรื่องของหนิงแล้วอะค่ะ
คือ รอเพื่อนตัดสินใจเป็นหลักเลย
ทำไมนะคะ
รอเพื่อนตัดสินใจเป็นหลัก
ใช่ๆๆเราส่งสารเฉย
เนี่ย
ๆไม่ค่ะไม่
อย่างตอนที่พี่ย่าบอกกับพี่หนิงไปเขามีท่าทีเป็นไงบ้างครับพี่หนิง
ไม่เจอ ได้คุยโทรศัพท์อะนะคะหนิงก็ยังไม่พร้อมหรอกเราเข้าใจนะเราเข้าใจเพราะว่าถ้าเป็นตัวเรามันต้องใช้เวลาค่ะเรื่องแบบนี้ต้องใช้เวลา เพราะว่ามันแบบมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนน่ะค่ะเป็นครอบครัวใช่
มันยาก อืม
นั่นแหละ
ใจพี่หนิง
ให้กำลังใจใช่ค่ะแต่นางก็เก่งเป็นผู้หญิงเก่งค่ะก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ